เหมือนน้ำแข็งใสมันจะดูหน้าตาดีกว่าเราเราเอาน้ำแข็งใสเด่นดีกว่า
ได้เหรอ
ปรับสิครับรออะไรอย่างคุณพี่ นี่เอาน้ำแข็งใสเด่น
เฮ้ย แมวเอาหน้านี่แหละเด่น
น้ำแข็งใสดีกว่าอันนี้เป็นแบบวุ้นเลยไปแต่งแสงนิดหน่อย
แล้วจะเอาวุ้นเพื่ออะไรแล้วจะยิ้มไปเพื่ออะไรถ้าจะเอาวุ้น
พอบันทึกอะโอ้โห
ไม่ให้งงได้ไงเธอมาชวนดูหนังบ่อย
แลกกันดีกว่า อยากกินสี อยากกินสีเขียว
ปกติ ถามเธอว่าเราเป็นอะไรกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ใจได้ใจได้
เดี๋ยวนะ
ตอบแบบนี้
ไม่ อันนี้คุณแอบมองผมเหรอได้ครับเบอร์หลังอันนี้เบอร์หลังอยู่อาจจะไม่แน่ใจ
นะแค่
มองเหรอ
เพื่อนที่จริงใจ
แต่มันแยงตา
ไม่
ก็ไม่ใช่ใครที่เธอจริงจัง
อ้าวรูปนี้ก็มอง
โอเคนะจะทำแบบนี้